สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่ายังมีคนอีก 72% นั้นยังไม่ได้กดติดตามให้ผมฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับโอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ xaomsakarin นะครับวันนี้เราจะมารีวิวทางด้านของตัว 13 Jason Rework ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย 13 Jason ได้ทำการ rework มาแล้วเป็นเคียวนะครับผมจากราคา 13 ล้านเป็น 313 ล้านนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างของอาวุธกันก่อนเลยดีกว่านี่เลยครับผมรูปร่างของอาวุธนะครับนี่ ถ้าถือค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับผมนะนี่เลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติก่อนครับผมการโจมตีปกติเนี่ยเมื่อเวลาเราโจมตีใช่ไหมมันจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเลือดออกด้วยนะครับผมครึ่งวินาที 0.5 วินะครับนี่เห็นไหมคือถ้าเกิดสมมติว่าเราตีเงี้ยไปโดนใครใช่ไหมเนี่ยมันก็จะทำการเลือดออกให้ด้วยแล้วก็เวลาการ dash นะครับผมนะทุกคนสังเกตนะเวลาเรา1 2 3 หมุน 1 ทีนะครับผมก็คือเมื่อมันทำการหมุนเนี่ยมันจะทำการ dash ไกลกว่าปกตินิดนึงนะครับผมนะหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตหรอกแต่ว่าในนี้มันเขียนเอาไว้นะครับนะโอเคมาเรามาเริ่มกันเลย skill แรกครับผม skill E นะครับผมนะจะเป็นการใช้เคียวหมุนแบบนี้เลยนะครับผมนะก็ damage เนี่ยจะทำไว้ที่ประมาณ 10 ครั้งในเวลา 0.8 วินาทีนะครับผมแล้วก็จะมี cooldown ไว้ที่ 2 วินาทีนะครับแล้วต่อไปเลย skill R นะครับผมนะ skill R เขาบอกว่าเมื่อเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมี delay ที่ 0.2 วิด้วยนะครับนะก็คือกด skill R ไปรอ 0.2 วิมันถึงจะทำงานนะครับผมนะก็จะเป็น skill ที่เรานั้นทำการสวิงก็คือหมุนเคียวไปข้างหน้านะครับผมนะเพื่อเป็นการ slashing แล้วก็ทำการ knock up ศัตรูด้วยนะครับโอเค cooldown อยู่ที่ 2 วิเช่นกันนะครับผมคล้ายๆกัน แล้วก็ระดับที่ 3 เนี่ย skill F นะครับผมนะก็คือเขาบอกว่าจะมีเวลา delay ที่ 0.3 วินะครับผมก็คือนี่เลย skill F มันจะทำการนี้นะครับผมแล้วก็ทุบแบบนี้ไปเลยนะครับผม ซึ่ง skill F เนี่ยเขาบอกว่ามันจะทำการมันจะตีแบบที่มันมีเป็น damage ธรรมดา แล้วก็มี damage จริงด้วยก็คือเหมือนเป็นการตี 2 อันเข้าด้วยกัน ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาพูดถึงทางด้านของตัวนี้ด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่าเราบล็อกเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่า damage มันก็จะเข้าประมาณ 75%ประมาณนั้น ถ้าเกิดผมแปลผิดหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นซับอังกฤษไว้ละกัน ถ้าเกิดใครแปลได้ก็ช่วยๆกันแปลหน่อยเพราะว่าผมก็งงๆกันที่เขาแปลมา ทางด้านของตัว Special Bonus ก็คือทางด้านของตัว Skill C นะครับผมนะเขาบอกว่า <coughs> มันจะมีเวลา delay ที่ 0.3 วินะครับผมแล้วก็มันจะทำการ teleport ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู skill C ฟึบเห็นไหมไกลมากๆ แล้วก็ทำการดึงศัตรูมาด้วยนะครับผมนะก็คือมันจะมีเหมือน stun ศัตรูด้วยเป็นเวลา 0.65 วินาที โดยประกอบไปด้วย 0.1 ที่เป็น delay 0.25 สำหรับการดึงแล้วก็ 0.25 ที่เป็นเวลา stun นะครับผมนะ แล้วก็ตอนจบ ability เนี่ยก็อีก 0.5 วินาที มี 0.1 delay แล้วก็ end lag อีก 0.4 นะครับ ก็จะรวมกันเป็น 1.5 cooldown นะครับ คือ cooldown ประมาณวิครึ่งประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านของตัวการ rework ของทางด้านเจ้า 13 jason นะครับผมถ้าเกิดผมแปลไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมจะขึ้นซับอังกฤษไว้ท้ายคลิปด้วยละกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าอัปเดตครั้งเนี้ยมันแอบงงๆนะครับผมถ้าเกิดใครแบบมีความรู้ภาษาอังกฤษอะไรแบบ advance ขึ้นมาหน่อยก็ช่วยๆกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมรู้สึกงงๆกับการแปลครั้งนี้จริงๆนะเว้ยคือจะว่าผมกลางอังกฤษก็ได้ไม่ว่ากัน <laughs> โอเคเอาว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้ละกันสั้นๆง่ายๆนะครับผมก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปครับผมสวัสดีครับ